พ่อใหญ่เจ้ามีเงินอยู่บ่ กะให้ข่อยขอแนะข่อยบ่มีเงินค่ารถจักบาท
ห้วยก็บ่มีแล้วพ่อก็มีร้อยเดียวนี่แหล้วพอได้ค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อซั่น คันพ่อใหญ่ให้ข้อยกะสิมีแนวตอบแทนอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
ห้วยแม่นบ่
เออ อยากเอาหยังข้อยกะสิให้
ห้วยก็เอาหันแล้วแต่ว่าให้ได้ห้าสิบบาทนึงเด้
แน่
ที่เหลือพ่อก็สิได้เป็นค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยคันห้าสิบบาทก็เข้าได้เครื่องเดียวเท่านั้นแล้ว
ว้าย คือว่าจังสั่นวะ คือสิเขาได้เครื่องเดียว
ก็ห้าสิบบาทเนาะร้อยหนึ่งก็ไคแน่ล่ะบ่
เอาร้อยก็ร้อย กูสิโจย่างเอาดอก
เธอ
หึ
สมมุติว่ามึงเป็นครูกูเป็นนักเรียนนะ เราก็แต่งงานอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วนะ มึงว่ากูสอบผ่านในการใช้ชีวิตคู่กันบ้างไหม
ผ่าน
เฮ้ยจริงอะ ถ้ากูสอบผ่าน มึงให้เกรดกูประมาณเท่าไหร่
สองจุดห้าไป
เฮ้ยทำไมได้น้อยจังอะ
ก็มึงไม่มีคะแนนเก็บ
คะแนนเก็บอะไรวะ
ก็มึงไม่ทำการบ้านเลยอะ
หม่องใส่รหัสมันอยู่หม่องใดบอกพ่อเด้อลุง
กันนี่เด้อยู่ทางหน้า Facebook นี่เด้เจ้าอย่าไปออกอีกเด้อถ้าเจ้าเฮ็ดบ่เป็น มันมีแต่ภาษาอังกฤษเด้เจ้าอ่านออกอยู่บ่
บางคำก็อ่านออกบางคำก็อ่านบ่ออกกูบ่รู้ความหมายมันดอกกูก็มั่วไปจังซั่นล่ะ
พูดแล้วบางคำก็อ่านออกบางคำก็อ่านบ่ออก
มีอยู่คำหนึ่งนะลุงความหมายดีดีเด้ภาษาอังกฤษนี่กูใช้ตลอดเด้เป็นคำที่มีความหมายมากๆ
พูนน่ะ เป็นคำที่มีความหมายมากๆ
เออ
แม่นคำว่าหยังล่ะพ่อใหญ่เหี่ยว เจ้าคือว่าความหมายดีแท้
Very good
เนาะว้า
ดีมากๆว่าสันมึงว่า
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่เหี่ยว very good วันนี้แหม่ดีมากๆแล้ววะติ
เอาก็แม่นตัว Very bad ก็ขี้ซั่วหลายตัว
เว้ย พูนน่ะรู้จักฮอด very bad คุณน่ะเทื่อหน้าเจ้าใส่เอาเองเด้อรหัสมันนั่น เจ้าก็เข้าใจอยู่เด้ล่ะเนาะ
โอ้ยมึงบ่เฮ็ดให้กูบ่แล้วดอกลุงเอ้ยกูจะได้มาหามึงคือเก่าหั่นล่ะเก่งอีหลีว่ามึงนี่ Very good Very good
มานี่เขาเจ้าแห่งข้าวว่าฝนสิตกไปข้างข้าวอยู่
โอ้ ฝนสิตกเป็นครั้งคราวตัวพ่อใหญ่
เออ จะมาขอย่านอยู่เนี่ย
เอ้า ย้านหยังพ่อใหญ่
โอ้ยขอย่านข้างข้าวมากินกล้วยคอยหันละเนาะ
เว้ย โอ้ย มันบ่แม่นค้างคาวจังซั่น
คือว่าแม่ข้างข้าวอีเกียนี่ท่านบอก
เว้ย เพราะว่ามันสิตกเป็นบางครั้งบางคราวมันบ่แม่นว่ามันสิตกตลอด
โอ้ตกเป็นบางเถอะ
แม่นตกตกหยุดหยุดหั่นนะ
โอ้ โอ้ไม่ได้หมายถึงว่าอีเกียดอกว่าตี
เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยกับว่าชาแนเวอร์ ไปทางย่านมากินกล้วยเขาอยู่
โอ้ย